สรุปสั้นๆใน สิบ ตอน สามก๊ก ตอนที่ หนึ่ง จุดเริ่มแห่งความวุ่นวาย ปลายราชวงศ์ฮั่นอำนาจจักรพรรดิอ่อนแอเกิดกบฏโจรโพกผ้าเหลือง เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุยสาบานเป็นพี่น้องในสวนดอกท้อ สามพี่น้องร่วมรบปราบกบฏ โจโฉเริ่มแสดงบทบาทในราชสำนัก ตอนที่สอง ตั๋งโต๊ะเรืองอำนาจ ตั๋งโต๊ะใช้กำลังบีบบังคับราชสำนักตั้งลิโป้เป็นบุตรบุญธรรม โจโฉพยายามลอบสังหารตั๋งโต๊ะแต่ล้มเหลว ขุนศึกทั่วแผ่นดินรวมตัวตั้งพันธมิตรต่อต้านตั๋งโต๊ะแต่ภายในแตกแยก ลิโป้ฆ่าตั๋งโต๊ะในภายหลัง ตอนที่สาม สามก๊กเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง บ้านเมืองเข้าสู่ความแตกแยกขุนศึกหลายฝ่ายตั้งตนเป็นใหญ่ โจโฉรวบอำนาจไว้ในมือโดยอ้างพระนามฮ่องเต้ ซุนเกียนพบตราหยกจักรพรรดิและลูกชายคือซุนกวน เริ่มมีบทบาท เล่าปี่เร่ร่อนและเริ่มหาฐานที่มั่นของตนเอง ตอนที่สี่ ศึกโจโฉกับลิยิน เล่าปี่ เล่าปี่เริ่มตั้งตนในเมืองสินเย่ โจโฉพยายามกำจัดเล่าปี่หลายครั้ง เล่าปี่ได้ยอดกุนซือคือขงเบ้ง จูกัดเหลียง ตอนที่ห้า ศึกผาแดงเล่าปี่ซุนกวน ร่วมมือ โจโฉยกทัพเรือใหญ่หวังตีใต้ ขงเบ้งเจรจาร่วมมือกับซุนกวนต่อต้านโจโฉ ศึกผาแดง กองทัพพันธมิตรใช้กลศึกเผาเรือโจโฉจนพ่ายแพ้ยับเยิน ตอนที่หก แบ่งแผ่นดินเป็นสามก๊ก หลังศึกผาแดง แผ่นดินแบ่งเป็นสามฝ่ายชัดเจน โจโฉวุยก๊ก ภาคเหนือ ซุนกวนง่อก๊ก ภาคตะวันออก เล่าปี่จกก๊ก ภาคตะวันตกเฉียงใต้ เล่าปี่ยึดเสฉวนเป็นฐานมั่น ตอนที่เจ็ด การแก้แค้นของเล่าปี่ เล่าปี่บุกง่อก๊กเพื่อล้างแค้นให้กวนอูที่ถูกประหาร แพ้ศึกอิเหลงและเสียชีวิตในที่สุด ขงเบ้งดูแลบ้านเมืองแทนพระเจ้าเล่าเซียน โอรสเล่าปี่ ตอนที่แปด ขงเบ้งกับแผนรบห้าเที่ยว ขงเบ้งวางแผนบุกเหนือสู่วุยก๊กห้าครั้งเพื่อรวมแผ่นดิน ใช้กลยุทธ์มากมายเช่น ยืมลูกธนูด้วยหญ้า เมืองร้างล่อศัตรู แต่พ่ายเพราะความขาดแคลนและพระเจ้าเล่าเซียนอ่อนแอ ตอนที่เก้า สิ้นสุดกุนซือขงเบ้งตาย ขงเบ้งตรากตรำจนป่วยตายที่เขาอูจ้าง พลังของจกก๊กลดลงเรื่อย โจโฉตายลูกชายคือโจผีขึ้นแทน และในที่สุดยึดอำนาจเป็นฮ่องเต้ราชวุย ตอนที่สิบ การรวมแผ่นดิน วุยก๊กเรืองอำนาจโค่นจกก๊กก่อน พระเจ้าเล่าเซียนยอมจำนน จากนั้นซือมาสินโค่นวุยก๊กตั้งราชวงศ์จิ้น จิ้นก๊กตีง่อก๊กสำเร็จรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งอีกครั้ง